โอเค กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้จะมารีวิวค่าพลังและการเล่นคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าที่เขาว่าสมบูรณ์แบบที่สุดในเกมนะตอนนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงไปดูการอัพ skill และใส่ skill และค่าพลังกันดีกว่า skill ที่แนะนำต้องมีเลยนะ Double Touch Sole Control เนี่ยสำคัญนะ ที่เหลือใครอยากใส่อะไรก็ใส่นะ แต่ผมใส่ซัมเบโลเอามาโชว์ ไปดูการอัพนะครับ ผมอัพ 0 6 0 11 10 8 3 ดูอีกทีนะ 6 0 11 10 8 3 ผมต้องการ dribbling ครับ อยากเล่นอารมณ์คล้ายๆร่างแมนยูหรือเรอัลมาดริดเนี่ย boost ก็จะไม่หนีไปจากนี้นะครับ Striker Instinct ประมาณนี้ครับผม ก็จะได้ speed 92 Acceleration 92 นะ จบสกอร์อยู่ 91 โดนกันไปกี่เปิดครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดส่วนของผมนี่ เอ้ยทำไมมันดำๆกับพี่ โชคดีนะ เปิดจนแบบทอง เปิดไป 2,000 ทอง นิดๆ20กว่าตัวก็ได้แล้วผมรู้สึกโชคดีมาก เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับ โอเคครับ มาดูช็อตแรกครับ double touch แล้วยิงติดครับ ผมได้ลองจับครั้งแรกผมรู้สึกแบบ โอ้โห นี่มันกองหน้าที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะ โอเค ดูช็อตนี้ครับ ล็อกเข้ามายิงด้วยซ้าย ลองเล่นไปแบบตอนที่ได้ลูมินิเก้มาผมก็แบบไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะ เอโต้ก็เหมือนกันนะครับ แต่พอได้จับโรนัลโดนี่รู้สึกเลยว่าแบบ complete forward จริงๆ ทำได้ทุกอย่างจริงๆครับ ดูกันครับ ผมพยายามแบบไม่ตัดอะไรมากนะ แบบให้ดู gameplay ไปเลย ดูจังหวะวิ่งหาช่องครับโรนัลโดแทงลูกนี้วิ่ง ความเร็วก็มียิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวา แถมโหม่งได้อีก 2 skill อีก โอ้ย อะไรจะแบบ perfect ขนาดนี้ดูครับแทงหลุด ความเร็วค่อนข้างจัดนะ ไม่ใช่ไม่มี ผมใส่แค่ 92 ผมถือว่าแบบใช้ได้แล้วอะไม่ต้องไปใส่อัดความเร็วมาก เอาไปใส่ dribbling ผมรู้สึกเล่นแล้วมันมือมากครับ ดูช็อตนี้ครับ เปิดมา bullet header เข้าหัวเต็มๆครับ ปกติผมไม่ได้ค่อยเล่นเปิดโหม่งอยู่แล้วครับ พอ <laughs> เล่นแบบนี้รู้สึกแบบ โอ้ เป็นกองหน้าที่คู่กุลิตแล้วบันเทิงกันเลยแบบระเบิดเถิดเทิงครับโหม่งกันกระจุยกระจาย นี่ครับ ดูตอนแรกผมก็ลืมเปลี่ยนชุดนะ เอ๊ะมันเราต้องใส่มาดริดใช่ไหม <laughs> ตอนแรกเล่นบอลมัดไปครับ ว่าไม่เป็นไรครับ tap in เข้าไปง่ายๆครับลูกนี้สำหรับผมคิดว่าแบบสุดยอดอะครับ <laughs> ไม่มีคำไหนจะหาเปรียบดูผมพยายามจะล็อกเลี้ยงนี่โยกเข้ามา พอใส่ skill ครบๆแล้วมันพิ้วอะไรขนาดนี้ อายุ 40 แต่ ให้พลังมาขนาดนี้ผมว่าน่าจะเป็นร่างที่ดีที่สุดของโรนัลโดแล้วนะ ถ้าใครแบบเดี๋ยวผมรอร่างมาดริดรอร่างแมนยู ก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะ แต่สำหรับผมตอนนี้ร่างนี้ก็เก่งแล้ว ร่างแมนยูอาจจะไม่โหม่งเก่งขนาดนี้ก็ได้นะ ดูครับยิง แล้วร่างมาดริด ก็อาจจะไม่คมขนาดนี้ป่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิร่างมาดริดต้องคมดิ เพราะยิงกระจุยกระจายเลย แต่จะมาหรือเปล่าครับสองร่างนั้น แต่ตอนนี้เท่าที่มีเราเล่นร่างนี้กันก่อนครับโหม่งได้เยอะมากนะ ผมเอาโรนัลโดมาเล่นเนี่ย กลายเป็นว่าเล่นโหม่งได้เยอะกว่ากุลิตอีกลูกนี้ โล่งๆจ่ายมาซัดด้วยขวาหาอย่างเดียวครับ แล้วถ้าใครแบบสงสัยว่า ควรล่า โคลเลอร์หรือโรนัลโด ผมพูดได้คำเดียวเลยครับโรนัลโดดีกว่า ค่อนข้างมากนะ โคลเลอร์แบบมันนี่ครับ โอ้โห ดูช็อตนี้ก่อนโรนัลโดจ่ายให้เบลครับ มาดริด connection โรนัลโดกับ โคลเลอร์มันต่างกันตรงที่โคลเลอร์มันโหม่งได้อย่างเดียวแต่โรนัลโดนี่ complete forward จริงๆนะทำได้ทุกอย่างนะ แต่ร่างนี้ speed เท่านี้ผมว่าโอเคแล้วนะผมพยายามจะลากเข้าไปเองครับ ไม่ได้ไม่ได้ พยายามไม่ค่อยตัดอะไรเยอะนะ ให้ดูแบบช็อต การวิ่งของโรนัลโดไปเลยดูครับ พอเพื่อนได้บอลหาช่องที่ว่างแล้วยิง นี่ผมลด acceleration ลงมาเนี่ย ถ้าไม่ลดน่าจะหาช่องได้โหดกว่านี้ ดูช็อตนี้ก็fake test เข้ามาแล้วปั่นโค้งๆ <laughs> สุดยอดครับสุดยอด เล่นแล้วแบบมันมือมากๆนะ เล่นไป เดี๋ยวผมเปิดให้ดูตอนท้ายคลิปนะ <laughs> ว่าผมเล่นไปกี่นัด ยิงไปกี่ประตูสำหรับแบบใครที่ อยากรี ID หรือว่าแบบ อยากหาตัวแบกสักตัวครับ กองหน้าแบบโรนัลโดเนี่ย ผมว่าแบกได้กระจุยเลย <laughs> นี่ยิงกระจุยกระจายเลย เล่นแล้วแบบผมรู้สึกลืมเอโต้กับลูมินิเก้ไปเลยนะ ใช้โรนัลโดตัวเดียวอยู่เลย stunning shot โอลิเวอร์คานพุ่งไม่ทันครับ เล่นแบบ เล่นยังไงก็โหดมันหาช่องดี โอกาสจบมันก็เลยจบได้เยอะ ไม่ต้อง speed มากนะ เก่งมากๆครับตัวนี้ แบบใครตามหา Complete Forward จัดไปเลยครับ สุดยอดจริงๆ โรนัลโดหลุดเดียวยิง ยิงเยอะมากนะผมบอกเลย เล่นไม่กี่นัดเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับว่าเราผมยิงไปกี่ประตู แกเรตเบลลากมาช็อตนี้ดูช็อตนี้ก่อนครับ จ่ายมาโรนัลโดยิง โอ้โห แล้วนี่ ดูครับ 5 นัด 21 ประตู 2 แอสซิสต์ ผมเล่นใน rank ด้วยนะอันเนี้ยแบบ ไม่ได้ไปเล่นแบบอีเวนต์กับบอทหรืออะไรอย่างนี้เลย เจอกับคนหมดเลย ผมรู้สึกว่า ต้องมีครับ ต้องมีตัวนี้ ไม่ใครพลาดนี่บอกเลยโอ้ น่าจะรออีกยาวกว่าจะมาภาคหน้าไม่รู้จะมาตอนไหนครับ แต่ ผมสำหรับผมคิดว่าเก่งที่สุดในเกมตอนนี้ครับยังไงฝากติดตาม แอปแดง แอปฟ้าแล้วก็ ต่อต่อด้วยนะครับ ใช้ชื่อเดียวกันหมดเลย ผมไลฟ์ในแอปแดง เกือบทุกวันนะยังไงไปติดตามกันได้ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ